เออมันเผาหลายขนาดตัวนี้สามสิบบ่
เออสองมัดห้าสิบก็ได้
โอ้ตัวนี้มัด
ให้หวาน
สามสิบมันไงโอ้มันก็มีทงอะไรมัน
สิบพัน
มันทงสิบสิบบ่นี่
สิบพัน
โอ
เอาสามมัดสามห้า
้ เอามัดหนึ่งเอามัดหนึ่ง
หวานแต่ได้เนี่ย
เอาตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อ
อืม
เอามัดหนึ่งเอามัดหนึ่ง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสอนอีกเช่นเคยเนาะคลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องไปเที่ยวทางสะหวันนะเขตเนาะจะพาพี่น้องไปซอกซื้อมันเผามันแกวอยู่บ้านท่าค้อเมืองไชบูรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะซึ่งอยู่บ่ห่างไกลจากเมืองหนองบกพอปานใดซึ่งพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอยู่บริเวณนี้เนาะเพิ่นพากันเฮ็ดการกสิกรรมหรือว่าเฮ็ดการเกษตรพี่น้องปลูกฝังปลูกพืชเนาะเลี้ยงสัตว์เป็นสินค้าเป็นต้นว่าปลูกสาลีมันต้นปลูกเผือกมันและอื่นๆอีกเนาะระยะนี้ก็เป็นระยะเก็บเกี่ยวเข้านาปีหลังจากเก็บเกี่ยวเข้านาปีแล้วเนาะเพิ่นก็จะขุดเผือกขุดมันหักสาลีเนาะมาวางขายอยู่ตามแคมทางเนาะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้หาประมาณเดือนสามเดือนสี่สากลอยู่บริเวณแคมทางบ้านท่าค้อจะมีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าพากันเอาเผือกเอามันเอาสาลีมะขามเนาะมาวางขายอยู่ตามแคมทางอย่างหลวงหลายมื้อนี้บ่าวสอนก็ได้โอกาสดีเนาะหลังจากที่บ่ได้ไปเลาะไปทั่วทางใดมาเป็นเวลาเกือบ สองสาม เดือนเนาะย้อนการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า เนาะมื้อนี้เพิ่นก็มีมาตรการผ่อนผันสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้นะในบางบ้านนะที่บ่มีการติดเชื้อเนาะแต่ว่าบ้านใดที่มีคนติดเชื้อหรือว่าเป็นบ้านแดงเนาะเพิ่นจะบ่อนุญาตให้เดินทางเข้าไปเด็ดขาดโอเคเนาะพี่น้องถ้าซั้นให้พี่น้องเฮาไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศสองภาคทางแล้วก็ร้านขายมันเผามันแกวกันได้เลยเนาะ
ไปทีโอ้มันเผาหลายฮะเออมันเผาหลายขนาดตัวนี้สามสิบบ่
เออสองพันห้าสิบก็ได้
โอ้ตัวนี้มัด
ใช่หวาน
สามสิบมันไงตัวนี้ละสิบพัน
ได้
ตัวนี้สิบบ่
ตัวนี้สิบห้าสิบพันตัวนี้
มัดสิบสิบห้าโอ้มันก็มีทงอะไรมัน
สิบพัน
มันทงสิบเขาเอิ้นมันด่างบ่เนี่ยมันด่างว่ามันแก้ว
ฮะ
มันแก้วมันด่าง
มันแก้วมันแก้ว
โอ้เอาไปซับสนจังมันด่างมันแก้วตัวนี้บ่สิบฮะโอ้ตัวนี้สิบพัน
สามหมัดเก้าหาก็ได้
มัดสิบ มันเผาสามมัดละสามห้าพัน
แม่น
โอ้
เอาสามหมัดเก้าหา
โอ้ เอามัดหนึ่งเอามัดหนึ่ง
หวานจะได้เนี่ย
เอาตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อ
อืม
เอามัดหนึ่งเอามัดหนึ่ง
เปรี้ยวแห้งหวาน
โอ้สิบพันก็หลายเติบเลย
โอ้สองโลละ
ทองจุกบ่ฮะอันนี้ก็สิบพันเนาะ
แม่นเอาบ่
บ่แมงบ่
บ่มันใหม่ๆนะ
มันเกี่ยว
อืมเดี๋ยวสีไข่ก็ใหม่ๆ
ซื้อมาต่อบ่หรือว่าปลูกเองเนี่ย
ซื้อเข้ามาต่อปลูกเองบ่ได้
งามขนาดเลย
เมื่อยบ่สำบายเป็นโรคเป็นนี่อยู่
โอ้ตัวตัวนี้กับตัวสีส้มนี่ครับตัวสีม่วงตัวใดแซ่บเนี่ย
แล้วแต่นะเขาก่อยแต่คนมักสีอิฐสีม่วง
โอ้สีเขาเอิ้นสีอิฐเนาะ
อืมอันนี้สีไข่สีไข่กับสีแซ่บอาหารตัวนี้สีหวานกว่าราคาเท่ากันคันมักหวานแล้วเน้นตัวตัวนี้สีแซ่บกว่าคันหวาน
ราคาเท่ากันบ่
อันนี้ก็หวานมันๆหน่อยนึง
เอาตัวนี้เอา
อืม
สีอิฐนี่แหละ <laughs> สีส้มเหรอท่าน
สีไข่ สีอิฐสีไข่สีไข่
สาวพันเนาะ
แม่นสีพัน
อ๋อมีที่สองประเภทมีแต่มันแก้ว
สองอย่างมักสลีสอบแสนเจ็ดนะขายบ่ได้แพง
มันแก้วกับมันเผา
มักสลีนะ
สาลีแพงกว่ายามเนี่ย
แพงปีนี้โอ้ยจากสวนเลยแสนเจ็ดขายบ่ได้บ่มีกำไรเลย ของแพงอะไรได้ปีนี้เพิ่นว่านะ
แพงย้อนโควิดนั่นล่ะ
ขนาดของในร้านค้ายังขึ้นราคาเนาะ
เนาะ
เบิ่งว่า
โควิดมามันหยังก็แพงหมด
ปลาแดกปลาดำมันถึงเขายังแพง พริกปลาแดกแป้งนัวขึ้นเบิดมันยังก็ได้โอ้
เนาะ
อันนี้ราคาราคาเดียวหกห้าหกปีราคามานี่กะ ขายราคาเหมือนเดิมสิบพัน
เนาะ
บ่เคยขึ้น
โอ้พอดีงามเลยสำนี้ครับ
อืม เอานะเอาเงินทำไมนะ ใจขอบใจ
ถ่ายเครื่องช่วยแม่เนาะ
เออขาย
อ๋อบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
หยุดบ่นี่ครูคน
อืม
บ่สอน
เขาเปิดที่แถวนี้นะ
เปิดนะ
โอ้ บางบ่อนก็เปิดบางบ่อนยังบ่ได้เปิดเรียนออนไลน์
ใช่
อันนี้เนาะแถวบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
นี่นะ ปลูกในโคกในดงนี่แหละ ข้าเนี่ยเขาหากันปลูก
แต่นี่หาสงกรานต์นี่หลายเนาะ
หลาย ไห่นาก็มีตะลิ่งทั้งท่าก็มีบุอึด หัวผักบัวก็บุอึด มาขายก้อยแล้วก็ขุดขึ้นมาขาย
ยามนี้ถือว่ายังยังอึดยังอึดอยู่จ้ะนี่
โอ้หมักถั่วแล้วจังหน่อยเนี่ยหมักถั่วดอนนะตำเป็นน้ำถั่วดอนถั่วขาวนะ
เออ
แซ่บจะได้ตำนะ
พอได้ขายอยู่ที่นี่
ก็ได้ขายอยู่
หมดบ่แต่ละมื้อห้อยอยู่นี่
บ่ บ่เบิดแล้ว มันก็เงียบอยู่แล้วเนาะโควิดเนาะ
โอ้คันบ่มีโควิดนี่ก็สำบายอยู่
ขายไปโอ้หมอบ่มีเวียกเฮ็ดขายไป
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดนาบ่ซะ
นั่งไป หน้าก็เฮ็ดก็แล้วแล้ว นั่งขายเครื่อง
นานี่ก็มีนะ โอ้ อันนี้ก็ถุงซิปเนาะ ยังสดๆใหม่ๆอยู่นี่
เก็บเมี่ยนแล้วนี่นะเก็บไปน้ำแล้วนี่
เด้ ยังสดๆใหม่ๆอยู่นี่โอ้
เออใหม่ๆเลย เก็บไปน้ำแล้วคำแล้ว
เอาเอาอีกถุงนึงนี่
เอาเอาเลยไหมเอามามาเอองามนี่เอองามนี่มาสิมัดนี่แซ่บคือยังนี่
ถุงนึง เลยเลย เลยเลยก็ว่าคักเลยเว้ย
ขุดอ้าขุดขึ้นมาจากดินทรายนี่นะคักเลยนะล่ะเอ้ยผงในหนึ่งก็แซ่บ
<laughs> อันนั้นเลยว่ะ
ขอยังเสียเมื่อเชื่อมกะทิแซ่บ
โอ้
อืม เชื่อมเบิดอันนี่ใส่กะทิ
ชงเป็นตาแซ่บหรอ
น้ำตาลใส่โอ้แซ่บหวานผงนี่นั่นคักคัก เบิ่งสีมันนั่นนี่
มันเผา
เอาเพิ่มเอาเติมเลยนี่
อ่า
งาม
มาสามสิบหน่อยเนาะ
แม่นสามสิบ ไปตอนพี่น้องว่า ขุดมาใหม่ๆได้นี่
เอาไว้กินอยู่เพื่อนซื่อ
มันเด็ มัดใหญ่ได้
โอ้คักขนาดเลย
เออกรอบๆเลยนี่
เอาเห็นเขาลงเฟซอยู่ใส่อยู่ปากเซ่ใต้โห
บอก
เขาล่างมันเผาฮะ จนขาว
ล้างขาวโพดมันจางมันบวบ
เออแม่นละเฮาก็ว่าอยู่ได้
มันบวบแล้วมัน มันมีกลิ่น
มันบวมบนบ่
เมื่อมันสุมันกินมันนั่นกินน้ำ
เดี๋ยว มันเนื้อมันอ่อนเด้อซะเนาะเนื้อมันอ่อนเนาะ
ฮะ แม่น
ใช้ต้นทุนคือกัน
อืม
อ่าขายมันมันแก้วมันเผาพี่น้องเลย
ออกมาแล้วบ่ เออจัง
ผู้ใดกายไปกายมาก็สามารถมา
ฮะ โอ้ยบ่ได้ย่างนะยันผีหลอกบ่ได้ย่างเด้อ
อุดหนุนเพิ่นได้เนาะ ร้านขายมันแก้วมันเผาอยู่บ้านท่าค้อเนาะ
อยู่เด้อบ่เด้อออกมาแล้วเด้อ มาคนเข้าเฮา
เมืองไซบุรี
คนสิ
แขวงสะหวันนะเขตเนาะทางไปแก้งกระเบานะ
เมื่อยได้ก็บ่ได้เมื่อยก็บ่ได้ย่างได้ก็มีมีรถได้
ตอนนี้ ยังมีแต่ร้านเดียวเนาะสักหน่อยแล้วเข้าแล้วน้ำมัน
ฮะ มาเว้าวันนี้
เขาเจ้าจะมาขายเต็มแคมทางนี่แหละ
ยันผีหลอกได้เฮ้ย
เขาเจ้ายังบ่ทันได้ปลูกร้านใหม่เลยเนาะ
มาติ่มผีแต่ไม่นี่
มาสอนมาวันนี้มีแต่ร้านเดียว้เนาะ
อู จะสิอยู่ค่ำอยู่มืดเพียงแค่นี้ก็ได้คนมืดก็คนไป
คิดว่าสิบ่มีจักร้าน มีร้านเดียวเนาะ
มันเมื่อยใช่ไหม
มาสอนมาคู่ปีเนาะ มากินมันเผานะมากินประเภทมันแซ่บพี่น้องเลย เดินทางใช้เส้นทางเส้นนี้เนาะทางแคมป์ของ แต่ท่าแขก หาสะหวันนะเขตเนาะสามารถมาแวะอุดหนุน พี่น้อง ชาวค้าชาวขายชาวสวนได้อยู่นี่เนาะ ร้านขายอยู่แคมป์โคอันแคมป์ทาง อยู่ใกล้กับขัวท่าฮาวเนาะ บ่าวสอน
บ่แล้วบ่แล้วก็ยังท่าเจ้าแล้ว
ซื้อมันเผานะมันแก้วนะถุงนึง
จักน้อยจะออกเรานี่
หวานเยอะอยู่
หวานบ่ <laughs> อันนี้กรอบๆอันนี้
หวานอยู่
เอานะแม่สิรุดให้ตัวนี้ก็สิบพันนะเอาซะ เอาไหม
ได้แล้วพอ
เห็นว่าอยากได้อีก
อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่
คนคนเข่าข้ามนี่น้ำเว้ย ไปครับไปลูกไป ไม่ความเฝ้านี่
โอเคเนาะพี่น้องมาวันนี้บ่าวสอน ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอทุกคนจงอยู่ดีมีแรงนะโชคมาเงินคำร่ำรวย สบายดี